มาตึกแหนี่ครับผลงานกับพ่อได้อยู่ เฮ็ดหยังกินเฮามื้อนี้
ว่าสิลาบเนี้ยว่าสิก้อย
ว่าสิก้อยใส่หมูแดงเนาะนี่ครับสหายจอยเด้อทีมงานหมู่พวก โซน่ารอๆเลยเนี่ยจอย
ตัวหนารอบ่รอแล้ว
<laughs> บ่รอแล้วติ นี่ครับ กับเขาวอีสานมาพบมาพ้อกันเด้อพี่น้องนี่ครับมาตึกแหครับประมาณพอสมควรครับสิก้อยป่านี่ครับผลงาน เนี่ยครับ ปลาช่อนปลาช่อนไอโลครับตัวสามประมาณ สองสามตัวโลนี่แหละครับพี่น้องนี่ครับตัวสวยๆมีแต่ปลาคอเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ จะมีปลาเข็งแน่สองสามตัวนะครับเนาะเนี่ย เป็นผลงานเนี่ยครับ ผลงานฝีมือเด้อพี่น้องเด้อมานี่ครับนี่ตึกแหครับเป็นปลาแห นี่ครับมาตึกนี่ครับปลาช่อนตัวงามครับ ใส่สามตัวโลสองตัวโลนี่แหละพี่น้องนี่ก็มีน้ำกันหลายๆหลากหลายนะครับเนี่ย มาตึกแหครับพี่น้องมานี่พอได้อยากได้กินอยู่โอ้ยอ่อนซ่อนเด้อพี่น้องปลาคอพี่ตัวงามมันล้วนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ เป็นบรรยากาศนะครับมาตึกแหอยู่หนองสาเจ้าของนี่แหละครับวันนี้ก็พอได้อยากได้กินไปนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่ครับ ทีมงานก็จะ เนี่ย ปักก้อยครับก้อยปลากีเดือดเด้อก้อยปลาสลิดครับพี่น้องวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ